กูแรปสไตล์ไทยทำไมเขาว่ากูตกเทรนแค่ทำตามฝันประพันธ์แต่บทเพลงอุปสรรคชาโทมกูไม่เคยจะกลัวเก่งกูจะกลัวแม่งทำไมแค่ชีวิตของกูเองกูคิดแล้วก็ฝันอยากจะ run วงการเพลงไม่สนใจใครดูถูกชีวิตไม่คิดจะกลัวเก่งพอกูสอนพอกูสั่งให้ทำตามฝันของตัวเองมึงไม่ร้องมึงไม่รู้ no pain no gain บางคนเขาวาดฝันเอาไว้มันใหญ่โตไม่ออกมาล่ามันมันทำได้แค่คุยโวคำพูดมันมีค่าแต่มันไร้ซึ่งราคากูไม่เสียเวลาเสียงนกเสียงกาถึงจะหนักกูก็เอาถึงจะเบากูก็สู้คนข้างหลังอีกมากมายที่ยังรอกูอยู่หยุดฟันลมๆแรงๆและช่วยแสดงมันออกมาถ้ามึงรักใน Hip-Hop มันก็ได้เวลาออกมาวกเวกโวยวายตามสไตล์กันดีกว่าอย่าทะลึ่งกับเด็กแรประวังจะตายฮะนี่มันยุคของ Hip-Hop พวกกูเลยกลับมาจะเศษหินดินทรายกูจะกลายเป็น rap star Show me the money เขาเปิดโอกาสให้เต็มที่รออะไรล่ะครับพี่รีบรีบมาปล่อยของจะได้ฉลองกันสักที
มือด้วยครับ ดู